เรื่องย่อละครเรื่อง แซด พาวเวอร์ EP ที่ 12 ออกอากาศวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องเวิร์คพอยท์ 23 แก๊งโปรดเอื้อเฟื้อเพลี่ยงพล้ำจนเกือบถูกเปิดเผยโฉมหน้า แต่แล้วยายเฉื่อยที่รับบทโดยดวงดาวจารุจินดา ก็หยุดเวลาไว้ได้ทัน และจับพรรคพวกของปราง ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งโมเดลลิ่งชั่วร้ายที่ล่อลวงเด็กๆได้สำเร็จ แต่ปรางก็ดันหนีรอดไปได้ ปรางแค้นแก๊งโปรดเอื้อเฟื้อมาก ถึงขั้นขู่ให้โปรดเอื้อเฟื้อไลฟ์สดเพื่อเปิดหน้า เพื่อแลกกับการเอารูปโป๊ของเด็กๆมาแฉในโซเชียล แต่สุดท้ายแก๊งโปรดเอื้อเฟื้อก็จัดการซ้อนแผนจนสามารถจับปรางได้สำเร็จ ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปจนทั่ว ชื่อเสียงโด่งดังกลบข่าวภีม รับบทโดยเขต ธราเขต เรื่องเข้าพรรคการเมือง ภีมจึงใช้เสน่ห์หลอกใช้ให้นัตตี้ ผู้ช่วยสาวคนใหม่ที่แอบชอบ และมีพ่อทำงานสายข่าว ให้ช่วยเขียนข่าวของตัวเอง แก้มรับบทโดยเคท คัทรียา เอะใจว่าทั้งคู่น่าจะมีอะไรเกินเลยกันกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน จึงได้ตามสืบจนเกือบโดนรถชน แต่ยายเฉื่อยหยุดเวลาช่วยเอาไว้ได้ งานนี้แก้มจะจับได้หรือไม่ว่ายายเฉื่อยคือใคร ติดตามรับชมได้ใน แซด พาวเวอร์ อากาศทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23 และสามารถรับชมได้ทาง Netflix ในเวลา 21 นาฬิกา